โอ้ shit อ่า shit สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้ว อ่า วันนี้ผมมี assignment ใหม่นะครับ ไม่ใช่ใหม่หรอก ทำตั้งนานแล้วทำไม่เสร็จสักทีนะฮะ ก็คือในตำแหน่ง Recon นะครับ ก็คือ sniper นั่นแหละ ฆ่าสี่ตัวด้วยการ headshot ในหนึ่งชีวิต spot สิบห้าตัวในหนึ่งชีวิต แล้วก็ฆ่าสามสิบเอ็ดตัว ในพื้นที่พื้นที่ยึดธงนั่นแหละ ที่ผมเลือกอันนี้เพราะว่า เนี่ยฮะ ได้เสื้อผ้า ไม่ใช่อะไรเลย อยากได้เสื้อผ้า โอเคครับ ไปเริ่มกันเลย โอเคครับ เข้ามาถึงในเกมกันแล้ว อ่า มาถึงก็ต้องเลือกก่อนเลย จะเลือกเป็น อ่า ไทเก้าเก้า อลิสกะแล้วกันนะฮะ ไปลุยกันเลย ดูกันนะฮะว่า assignment วันนี้ เราจะสำเร็จหรือไม่ศัตรูอยู่ทางไหนกันนะ ค่อนข้างดุเดือด ฝั่งด้านหน้านะครับ ค่อนข้างดุเดือดเล็กน้อย ถึงปานกลาง ยังไม่หนักหนาเท่าไหร่ เราจะไม่เข้าไปใกล้นะครับ อยู่นอกๆ ขอบๆ เราจะคอยซุ่มเอา ขอออเดอร์หน่อยเพื่อนเลย มาแล้วครับ เสียงมาแล้ว อ้า shit <laughs> โอ้ย อะไรของกูวะเนี่ย โทษทีเพื่อน เราขออากาศเล่นใหม่ อ่า มันต้องอย่างนี้ครับ เราต้องเป็นหัวตี้ดิ มีคนอยู่ A นะครับ อ่า เอาใหม่ใหม่ใหม่ A โอ้ shit โอ้โห แตกหนึ่งครับ เรียบร้อย มาแล้วหนึ่ง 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 เอาเฮ้ย ไม่โดนวะ อ๋อ โอ้โห อย่าเพิ่ง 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 จุด A ต้องเป็นของเรา เรากำลังตั้งเป้าหมายไว้ที่จุด A อยู่นะครับ อย่าให้เสีย อย่าให้เสีย โอ้ ยังครับ ยัง ยังไม่ไปอีก เดินทะเลทะล่าเข้าไปซะแล้ว โดนนะฮะ แต่ไม่ตาย โอเค เพื่อนเข้าไปแล้ว น่าจะจัดการเรียบร้อยแล้ว เอาหมอ ไม่มียาหน่อยเหรอ ที่เราไม่มีใครเล่นหมอเลยเหรอ สไนกันสามคนเลยเว้ย เจริญละ จุดนี้จัดว่าแจ่มฮะ มั่วมั่ว ไม่คิดว่าจะถูกหรอก โอ้โห ทำไมไม่เล่งดีๆ เพื่อนจัดการไปแล้ว นั่นคนใช่ไหม โอเคครับ เราจะสปอตให้เพื่อน เจอใครเปล่าวะเนี่ย โอ้โห มันไกลเกินอะ มองไม่เห็นยิงก็ไม่โดน ไม่รู้สปอตได้ กี่คนหรือเปล่าเมื่อกี้ เอ้า ของผมเองนี่หว่า วายแท้ ใช่ไหม เอาละครับ บุกเลยเพื่อน บุกเลย จุด F จุด F อยู่ข้างหน้าเราแล้ว เดี๋ยวต้องอีกมุมหนึ่งฮะ กี้ยิงมาจากไหน มาแล้วหนึ่ง แต่ไม่ตาย ทำไมมึงยังไม่ตาย โอ้โห น่าจะไม่เหลือแล้วล่ะฮะ ไม่เหลือให้ใคร ไม่ ไม่เหลือให้เรายิงใครละ จุด E ต่อเพื่อน E ไหม E ไหม ทำไมผมไม่เจอใครเลยวะ อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่โดนหัวนะครับ โอ้โห เสียงแบบนี้ระเบิด ระเบิดแท้ๆเลย มันมีเสียงใครกุ๊กกักกุ๊กกัก เออเออ เสียบไปก่อน มันอาจเดินตามหลัง นายสะกดรอยตามฉันเหรอ อ๋อเสียงมาแล้ว บ้านหลังนั้นแน่นอน อ่านี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มันเห็นเรา แต่มันไม่เห็นเพื่อนเรา เฮ้ยเรายังอยู่วะ เรายังอยู่วะเพื่อน ใจเย็น โอ้โห มีคนทักทาย มีคนดังซะแล้ว อ่าเพื่อนยังอยู่ครับเพื่อนยังอยู่ ปะทะเมื่อกี้ใครอยู่ ใครอยู่ใครไป เพื่อน เพื่อนยังอยู่ เดินอย่างเงียบๆอยู่ในนี้ ปิดประตูไว้ โอเคโอเคมันมาแล้วฮะ โอ้ไม่โดนครับ บ้าเอ้ย ไอหัวโล้น มันหลายทีแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง <laughs> ทำไมไม่ฟันวะ โอ้กด F แล้วนะครับแต่ไม่ฟัน โอ้ยบ้าเอ้ย เมื่อกี้เราก็ ยึดครองจุด E ไว้ สักพักหนึ่งเลย ถือว่าทำได้ดีฮะ จัดการเลยเพื่อนรถถังพ่นไฟ ไฟเกมนี้มันแรงไปเปล่าวะ เอ้าไม่ตายเว้ย เอาเสียงคนมา ฟันอีกรอบ ผมมาเอา assignment อะไรกันแน่วะเนี่ย sniper หรือมีด sniper หรือมีด โดนครับโดน เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลย อ้าวเอาเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ถือขึ้นมาทำไมวะเนี่ย อ้อ จะฟันอย่างเดียวเลยกู มันอยู่นี่เพื่อนมันอยู่นี่ จัดการมันเลย เอ้ย มันอยู่สองคนเลยนะ หมอมาช่วยผมหน่อย เพื่อนเพื่อน เราเราอยู่ที่เดียวกันนะเพื่อน นายลืมแล้วเหรอ ขอบคุณมากปะโถเอ้ย เกือบตายซะแล้ว โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ย เครื่องบินไอ้ อ่าเหมือนจะเจอ เหมือนจะเจอที่อยู่ของเราแล้ว แต่มันไกลไปว่ะเพื่อน มันไม่ค่อยได้บวกเลยอ่ะ ก็คือเล่นสไนเปอร์นะครับ แต่ ยังมี ยังมีนิสัยอยากบวก ติดบวก ชีวิตติดบวก ไม่ว่าผมจะเกิดที่ไหน ผมก็จะวิ่งเข้าไปที่จุดเดิม ตรงที่กูตายเมื่อกี้แหละ ตอนนี้เรายึด เอายึด <laughs> ยึดบ้าอะไรล่ะ เรายึดได้ทุกจุดแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ต้องรักษาไว้ ศัตรูไปอยู่ที่ไหนหมด ก็ต้องอยู่ที่จุดเกิดสิฮะ จุดเกิดเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ไกลเลยวะ เอาเป็นว่าผมจะเดินทางไปแล้วกันนะฮะ เดินเท้านี่แหละ ไป เออ ใจเย็นเพื่อน ระห่ำมากเพื่อนเอ้ย เอ้า โอ้คะแนนขาดเกินไปนะครับ เกมจบเร็วเลย ยังฆ่าได้ไหม ฆ่าไม่ถึงสิบตัวเลย ก็ถือว่า ไม่ผ่าน ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ต้องต่อสิครับ โถ ต่อมันห้องนี้แล้วฮะ
Three hundred forty-six minutes later.
เอาละครับ มาเริ่มกันเลย คราวนี้เราได้เราได้อยู่ตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ ก็จะมีเวลาหน่อย มันต้องมาแล้วจังหวะนี้ มันต้องสำเร็จแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ทันไรเอาแล้วเหรอ ยิงแม่งปั่นไส้ โอเค ถือสไนเปอร์นะครับผม แต่จะลุยไปทุกที่ เราไปจุดไหนเนี่ยเพื่อน C ใช่ปะ
Los, erobern wir das Ziel dort.
อ้าว ทางนี้มีป่ะเพื่อน ทางนี้มีป่ะ เก็บเป็นหนึ่งครับ มีใครตามหลังกูมาปะเนี่ย มันมีคนนะเว้ย ทำเป็นเล่นไป ว่าแล้วไง ไหนวะ ไม่โดนหัว เฮ้ย อ่า มีคนมาแล้วครับตรงนั้น สวัสดีว่ะเพื่อน นายอย่าเพิ่งนั่งดิ หัวสอง หมอบ หมอบ เพื่อน เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน มันเห็นกูแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนวะ เอาใหม่ ไม่ไม่ <laughs> โอ้โห โธ่ นายไม่น่าเลยอ่ะ ไปเพื่อนไป จุด A จุด A C ก็ได้
Verteidigt dieses verdammte Ziel dort!
สกอร์แป๊บ เอาชิบหาย เขาบวกกันอยู่นี่หว่า ชิบหายละ เพื่อนอยู่ตรงนั้น แล้วศัตรูอยู่ทางไหนวะเนี่ย ถือสไนเปอร์ซะด้วย อ่า โดนครับ อ่า มีอีกครับ เปิดไปก่อนเพื่อน เอา <laughs> ไม่ใช่ระเบิด มันจะบวกกับเราเปล่า โอ้โห ทีละคนนี่เพื่อน อย่างนั้นแหละ อ้าว เพื่อนเก็บก่อนซะละ อ่า ทีละตัว ทีละตัว ใจเย็นๆ จะเข้าลึกๆ เดี๋ยวนะ นั่นคนหรือ คนวะ คนชัดๆเลย เอาละ เอาละ สองละ สองละ อย่าเพิ่งให้ใครเข้าข้างหลังนะเว้ย จบเหตุเลยนะ สี่หัวในหนึ่งชีวิต จัดไป ไม่โดน ไม่โดนเหมือนกัน ไม่โดนอีกเช่นเคย ตรงนั้นใช่ป่ะเพื่อน อ่า โอเค เห็นแล้ว อ้าว ช่วยเพื่อนนี่หว่า โอ้โห มันจริง ช้าไปนิดนึง เฮ้ย เพื่อนจะบัง อ้าว ชิบหาย ขอ refill แป๊บ มาแล้วครับหนึ่งตัว นิ่งๆก่อน นิ่งๆก่อน ไม่ตาย นิ่งๆหน่อย นิ่งๆหน่อย โห ไอ้นี่เก็บหมดเลยวะ ให้เราได้คิวบ้างดิเพื่อน คิดจะเล่นสายนี้ใจต้องนิ่งครับผม มือก็ต้องนิ่งด้วย ไม่โดน โดน ไม่โดน หัวมา เอาละ สามหัวแล้ว ระแวงเสียงว่ะ มันใช่เสียงศัตรูหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้โห ไฟฉาย ชัดเลย กูไม่โผล่ กูไม่ไป เอาละเพื่อนบุกมาแล้ว ตรงนั้นใช่เลย โอ้โห เพียบ โอ้โห สี่เข้าไปแล้ว เรียบร้อยครับผม เยี่ยมจริงๆ อ่า ทีนี้เราก็สปอต โอ้โห ทำไมกูเอาตัวนี้มาวะ เอามาตรงนี้แล้วกัน สปอตได้เหมือนกัน ได้ปะวะ มันสร้างโง่ไปวะ ไม่มีใครเชื่อนะครับ ไอ้บ้าเอ้ย อ่า สปอตด้วยเจ้านี่แล้วกัน มาแล้วหนึ่ง อ๋อ โอ้โอ้โอ้ ใจเย็น ใจเย็น อ๋อ โอเคครับ เพื่อนกวาดไปหมดแล้ว ยึดได้แล้วก็ต้องเดินทางต่อไป จุด A ครับผม Let's go let's go ไปทางนี้ก็ได้นี่ ไม่มีใครมากับเราเลย มาได้เหมือนกัน โอ้โห ถึงเร็วกว่า ชิบหายเพียบเลย จุดดีมากบอกเลยครับ ค่อนข้างโอเคครับผม เป็นทำเลทองเลยทีเดียวเชียว ทำไมกูไม่สปอตก่อนวะ ไม่สนว่าสปงสปอต อ้าว ผมมาทางนี้คนเดียว ก็กินไปสองหัว ถือว่าเฉียบ จัดว่าแจ่ม กระสุนเหลือน้อยเต็มที มัวแต่ยิงครับ ไม่ดู ไม่ดูกระสุนตัวเอง เอ้า มันมีให้เก็บที่ไหนบ้าง โอ้โหพวกมึงก็ไม่ ไม่สร้างเลยนะ ข้างล่างมีเหรอ ข้างล่างมีเหรอ ข้างล่างมีเหลืองเหรอ เฮ้ย นิ่งๆดิเพื่อน อ้าว ยังไม่ตาย หงายแล้วครับผม ระแวงเหลือเกิน เดี๋ยวนะ แล้วกูจะเอากระสุนจากที่ไหนเนี่ย โอเค ขอโทษทีครับ โง่ไปหน่อย <laughs> ไม่ค่อยชินกับด่านนี้เท่าไหร่ เดินทางสปอตกันต่อไป อ่า เมื่อกี้ตัวหนึ่ง เห็นนะ เราเห็นนะ โอ้โห ชิบหาย มันเป็น ลืมดูมันเป็นมีด นึกว่าระเบิด โอเค ด้านนี้ก็มี สัตว์ไม่ตาย ปลา ปลาอย่างเดียว เก็บขึ้นได้ปะวะ ปลาเลยอย่างเดียวไม่ดูอะไรเลย เก็บให้หมด เก็บให้หมด อะไรไม่รู้อะ ถอยออกห่างๆเพื่อน โอ้ โอ้ เฮ้ย ระเบิด อยู่ด้วยกันหมดเลยนี่หว่า ตรงนี้แล้วกัน ศัตรูมาจากทางไหน เดี๋ยวนะ โดนอะไรเนี่ย เอาเฮ้ย เอาปืนผมขึ้นมา เอาชิบหาย เราเป็นปืนนี้ได้ไงวะ ไปกดเอาตอนไหนเนี่ย โอ้ย แล้วมันปืนหมอนะเนี่ย มันไม่ถนัดเลยเว้ย เอาวะ มีปืนไหนก็ต้องสู้ ตามยถากรรม ไปจุด A ใหม่อีกทีเพื่อน
Ja, erobert das Ziel dort!
อีกรอบ อีกรอบ ไม่มีระเบิดด้วยนะ เดี๋ยวปามีดไป อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ปืนนี้ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วแหละ จังหวะนี้ เพื่อนเสียบเอา เราเองเพื่อนไม่ต้องยิง อะไรวะ ปืนอะไรวะ เอาปืนนี้แหละฮะ มาละ มาละ โอ้โห โอเคครับ แต้ม สองหมื่นละ เดี๋ยวเราจะโทรเรียกกระสุนพระราชทานซะหน่อย อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง ยิงขู่ไว้ก่อนครับ ไม่โดนหรอก ตรงนี้ จุดนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่มีเลยแหละ มันโดนมากปะวะเนี่ย โอเคครับหงายไปแล้ว จุด B
Los, erobert das Ziel dort!
มีคนเยอะแน่นอน จัดไป เอ่อ บึ้มเลย ระเบิดนี่หว่า
Position brauchen wir Artilleriebeschuss.
มึงปามายังไงเนี่ย โคตรไกลเลย กระสุนมายัง ต้องโทรสั่งเคอรี่เลยเนี่ย อ้าวโดนนะครับ โดนนะ ยิงมั่วก็โดนนะ ใช่ป่าวะ อ๋อ โดนอันนี้ โอ้ เลยขอบ เลยขอบ บุกเลยนะครับผม บุกเลย บุกโลด บุกโลด แล้วแต่ครับไม่สน ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เอาดิ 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 ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มีหนึ่ง ยังอยู่ดีไหมเพื่อน ยังอยู่ดีไหม โอ้ ยังอยู่ดี ขออนุญาตสไลด์ มันใช่คนปะวะ แตกไปละ เห็นแสงกระพริบกระพริบก็สาดเข้าไปอย่างเดียว ใช่หรือเปล่าไม่รู้ มันอยู่ไหนล่ะเพื่อน ไม่ต้องใช้ปืนนี้ จนตายเลยเหรอ หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว เฮ้ย ปืนนี้ดีกว่า อ่า เพิ่มความแรงขึ้นมาหน่อยนึง ตกใจนึกว่าระเบิด อ่า ป้อมปืนตรงนี้ ใช่แน่นอน ลุยเลยเพื่อน ลุยเลย ตรงนี้ได้ปะวะ <laughs> ไม่ดูแมปเลย ไม่เข้าใจจริงๆเลย พวกท่านเนี่ย ไป จุด A
Erobert das Ziel dort.
ไกลอยู่นะเนี่ย โอ้ไอ้ยิงปังๆนี่เพื่อนเราเอง ตรงนั้นมีคนหงายหลังครับ ตรงนั้นมีคนหงายหลัง นี่ก็ไปจุดเดิมเราสิครับ เราเคยได้ตรงนี้เราก็ไปตรงนี้ดิ นี่เห็นไหมล่ะ ไม่เหมือนเดิมไง เอาละ เอาละ เรายังต้อง spot อยู่นะครับ เรายังมีหน้าที่ spot อยู่นะ ส่องไปงั้นแหละ ช่วยส่อง อ่า ตรงนี้มีคน เอาเลยเพื่อน ความรู้สึกช้าเหลือเกิน จัดมา จัดไป โอ้โห ใครจะตายก่อนวะเนี่ย มันของใครกันล่ะเนี่ย โอเค ใกล้จบเกมแล้ว คะแนนค่อนข้างขาดลอยนะครับ ทีมเราเล่นค่อนข้างดี ไปเพื่อนไป ตรงไหนมีดินก็เดินไปให้หมดเลย จบไปแล้วด้วยดี เอาเป็นว่า assignment ฆ่าสี่หัวในหนึ่งชีวิตสำเร็จนะครับผม ได้ถึงหกด้วยซ้ำ นี่ วันหน้าจะเป็นภารกิจไหนอีก ต้องมาคอยดูกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ